อ่าสวัสดีนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมา create พี่ฝ้ายจากช่อง wiriwiri นะครับ ก็จะเป็นยังไงจะสวยเหมือนตัวจริงของพี่เขาหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องติดตามชมนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย อ่าเสร็จแล้วพี่ฝ้ายของเราก็สวยไหมเอ่ย <laughs> ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อมด้วยนะครับ ก็สำหรับการ create น่าจะเป็นการ create ใครก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน create หน้า